ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ช่อง สาม D Lovely นะคะ และอย่าลืมกดกระดิ่งกิ้งกิ้งกิ้งให้ด้วยนะ
มันมันจะมันจะเป็นคล้ายๆสไลเดอร์แต่มันจะเป็นสีรุ้งใช่ปะแล้วมันจะเป็นที่แบบนั่งคนเดียวอ่ะแล้วก็ขับแบบต้องหลบ
เข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว
แล้วมันน่าถ่ายคลิปมาก
โมโม
น่าเล่นมาก จริงๆเป็นคนเรียบร้อยค่ะ
ครับ
เมื่อกี้ต้องบทต้องบท
ใช่ไหมครับ เรียบร้อยไหมครับ ครับ ครับ ครับด้วย
คนครับ รอดู
โอ้โห ดูดิ มันเล่นไฟนะ
โอ้โห
พี่ว่ามันมันโหดนะ ตัวมันเล็กนะหัวมันโตนะ
อืม โห น่ากลัวมาก
ฉันและแฟนทำแบบสอบถาม ใครขี้งอนกว่ากัน ใครขี้หึงกว่ากัน ใครเป็นคนง้อตลอด ใครกินเก่งกว่ากัน ใครดุมากกว่ากัน
พี่ดุนะ หนูไหวเหรอ
พี่ดุเหรอหนู
ใครใจดีมากกว่ากัน ใครขี้หวงมากกว่ากัน ใครน่ารักกว่ากัน